เฮ้ยเพื่อน2 ปีมานี้พวกเรายังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนกันเลยนะ
ใช่ใช่เราคิดแบบนั้นเหมือนกัน
งั้นพวกเราทำหนังสือส่งหัวหน้ากันดูไหม
ก็ดีเหมือนกันนะ
แม่นแม่นข่อยคิดด้วยกัน
งั้นตอนเย็นพวกเรารวบรวมรายชื่อส่งหัวหน้ากันนะ
ใช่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 
แม่นแม่นคิดด้วยกันนะครับ
หัวหน้าคะอยู่ไหมคะ
มีเรื่องอะไรครับหัวหน้าไม่อยู่
เออพอดีผมเอาหนังสือขอขึ้นเงินเดือนมายื่นครับ
ไหนผมขอดูหน่อยครับ
5 minutes later.
โอเคได้เดี๋ยวผมติดต่อหัวหน้าให้
ครับ
5 day later.
เอ้ยนี่ก็ผ่านมา5 วันแล้วนะ ยังไม่มีอะไรคืบหน้ากันอีกเหรอวะ
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดี
เราลองไปยื่นหนังสือให้กับกระทรวงแรงงานกันดีไหม
แม่นแม่นก็ดีกันเรื่องที่เดิน
งั้นก็เอาแบบนี้แหละเนาะ
ใช่
ที่ผม ได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันวันนี้ เนื่องจากทางลูกจ้างของคุณได้มีการทำหนังสือ มายื่นที่ผม ในหัวข้อที่เป็นการ ขอเพิ่มเงินเดือนรายปีนะครับ ซึ่งในวันนี้เนื่องจาก ทางลูกจ้างของพวกคุณได้มาทำหนังสือยื่นไปที่พวกคุณแต่พวกคุณไม่ได้มีการตอบรับภายใน3 วันหลังจากที่รับหนังสือพวกคุณทำการเมินเฉยเพราะฉะนั้นวันนี้ นำมาสู่ขั้นตอนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งสองฝ่าย เชิญปรึกษาปัญหา และไกล่เกลี่ยกันได้ครับผม
พวกผมขอขึ้นเงินเดือนปีละ500ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เนื่องจากบริษัทขาดทุนทางกำไร จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาพวกผมให้ได้แค่200ครับ
แต่พวกเราทำงานให้บริษัทมา10 ปีแล้วนะคะ
200 ครับ200ครับ
500ครับ
200ครับ
500ครับ
200ครับ
500ครับ
เดี๋ยว ในฐานะที่พวกเขาก็ทำงานให้คุณมาร่วม10 ปีนะ เอางี้ผมให้พวกคุณครึ่งทางแล้วกัน ก็คือปีละ250ทางลูกจ้างเห็นด้วยไหมครับ
เฮ้ยโอเคนะ
เห็นด้วยไหม
ครับครับคิดด้วยกันครับ
อ่าโอเคครับ
ทางลูกจ้างยอมรับได้ทางนายจ้างเหรอครับ
ไม่ได้ครับ ผมไม่ได้แค่200ครับ
เฮ้ยทางพวกเขาก็ทำงานให้คุณมาตั้ง10 ปีแล้ว เห็นใจกันหน่อยนะ250
ได้ครับ250ก็250ได้ครับ250ก็250ครับ
ทั้งสองฝ่ายตกลงกันที่ปีละ250นะครับ
ครับ
ครับ
ตกลงครับ
ตรงครับ
จากนั้นเราจะทำการลง บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือนะครับ น้องฟ้าไฟ
หลังจากนั้นทางนายจ้างได้นำข้อตกลงนั้น ทำเป็นประกาศเกี่ยวกับสภาพการจ้างงาน เปิดเผยณที่สถานที่ทำงานของลูกจ้าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการร้องเรียนที่ทำงานอยู่อย่างน้อย 30 วัน โดยให้เริ่มภายใน 3 วันนับตั้งแต่ที่ได้การตกลงกัน และทางนายจ้างนั้นได้นำข้อตกลงนี้ไปจดทะเบียนต่อที่อธิบดีสวัสดิการคุ้มครองแรงงานภายใน 15 วันนับตั้งแต่ที่มีการตกลงกัน
เอาแขนครับ
โอ้ยแกคอเขาตอนนี้มันเลียวที่นี่
เอาไป
มันได้อยู่
มึงก็บอกเขาแบบข้างสิกูอยากมันเอาไปแบบเบื้องหลังเลย
ช่วงในหานาทีอ่ะ
เดี๋ยวมัน
ยิ้มยิ้มไว้
ยิ้มไว้
เอ้ยมึงอย่า สอง